รมก็มีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือท่าน ในบางเรื่องแต่ว่าในการที่เข้าร่วมงานก็จะมีค่าใช้จ่ายก็แตกต่างกันออกไปในแต่ละกิจกรรมแต่ว่าส่วนหนึ่งทาง หน่วยหน่วยงานของเราก็จะ support ในในส่วน ของเอ่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง การ ค่าใช้จ่ายเรื่องพื้นที่หรืออะไรอันนี้ค่ะจะจะยกตัวอย่างให้ ให้ทราบแล้วก็บางทีก็จะเป็นพวกการตกแต่งคูหาในฐานะที่ว่าเราเนี่ยดูแล การการไป แสดงสินค้าในฐานะที่เป็น pavilion ของไทยที่ที่งานแสดงสินค้านั้นอันนี้คืออันที่สอง ทีนี้อันที่สามกิจกรรมที่ อยากจะ เน้นอีกอันหนึ่งที่ที่ผู้ประกอบการหลายท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมจะชอบชอบกิจกรรมนี้มากนะคะก็คือ การนำคณะ ผู้แทนการค้าไทยเนี่ยไป matching ในต่างประเทศคำว่าเป็น matching ก็คือเราจะมีการนัดหมายก็สมมติว่าเราต้องการที่จะไปที่พม่านะคะผู้ประกอบการท่านใดที่มีสินค้า อะไรที่ ที่ทางพม่าสนใจนะคะเราก็จะจัดคณะ เราเรียกว่าเป็น outgoing mission เนี่ยออกไปในในพม่าทีนี้ทางทางเราก็จะมีหน่วยงานในต่างประเทศที่จะช่วยดูแลนัดหมาย คู่ค้าของของท่านนะคะเช่นว่าสมมติท่านมีทั้งอาหารแล้วก็มี สุขภาพสินค้าสุขภาพความงามหรือว่าเครื่องจักรอะไหล่ยนต์หรือสินค้า เกษตรอื่นๆนะคะยกตัวอย่างก็คือทางสำนักงานนี้ที่ที่จังหวัดเนี่ยก็จะประสานให้กับสำนักงานที่ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยค่ะที่ตั้งอยู่ในประเทศนั้นๆแล้วก็นัดหมายผู้เจรจาการค้าให้กับท่านนะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างทีนี้อีกอันหนึ่งที่ คือเรามี outgoing แล้วเราก็ต้องมี incoming mission ก็คือ ผู้ประกอบเอ่อคราวนี้ผู้นำเข้า buyer ทั้งหลายเนี่ยเขาจะเข้ามาในไทย แล้วเราก็จะนัดหมายให้กับท่าน ว่าสินค้า ผู้ประกอบการผู้นำเข้ากลุ่มนั้นเนี่ยต้องการที่จะซื้อสินค้าอะไรยกตัวอย่างเช่นเนี่ยล่าสุดที่เพิ่งเพิ่งจัดไปแล้วก็ได้รับความสนใจดียิ่งเนี่ยก็คือสินค้าผลไม้นะคะก็มีการทางทาง ผู้นำเข้าของทางตลาด ทางจีนแล้วก็อีกหลายๆประเทศที่ที่สนใจ อยากจะสั่งซื้อสินค้านะคะเราก็จะจัด แมทชิ่งให้ซึ่งในที่นี้ก็อาจจะในส่วนกลางจากที่กรุงเทพแล้วเราก็จะเรียนเชิญท่านผู้ประกอบการที่ที่อยู่ในภูมิภาคแล้วก็ทั่วประเทศเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรม นะคะ นี้พอมี กิจกรรมโปรโมชั่นสองสองรูปแบบแล้วเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมอื่นๆที่มันที่ใกล้เคียงกันกับกิจกรรมลักษณะนี้นะคะไม่ว่าอาจจะเป็นการ จัดสัมมนา แลกเปลี่ยนหรือสร้าง เครือข่ายความสัมพันธ์ทั้งภาครัฐภาคเอกชน คือในเบื้องต้นเนี่ยบางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมถ้าเราเราไปตลาดต่างประเทศบางทีเราขายของไม่ได้ในในงานนั้นนะคะในงานแสดงสินค้าอันนี้ เรียกว่าเราไปสร้างเครือข่าย network ทำความรู้จักกับ buyer หรือผู้นำเข้าก่อน จากนั้นมาเราก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลหรือว่าทางในระบบใน